มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ค่าตัวเลข ค่าตัวของลิซ่าเซ็นค่าย RCA Records สวยจึ้งเศรษฐีนีไม่เกินจริง เป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ศิลปินสาวผู้ทรงอิทธิพลลิซ่าลลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ตัดสินใจเปิดบริษัทรับงานเองและเธอยังได้เซ็นสัญญากับค่าย RCA Records ของสหรัฐอเมริกา ภายใต้ Sony Music Entertainment เพื่อดูแลผลงานเพลงเดี่ยวของเธออีกด้วยนะคะ ล่าสุดมีรายงานเปิดเผยว่าข้อตกลงของลิซ่ากับ RCA Records นั้น อาจจะมีมูลค่าถึง หนึ่งร้อย หรือว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ค่ะ อาจจะแซงหน้าความสำเร็จครั้งสำคัญของ Taylor Swift ในปี สองพันสิบแปด กับ Universal Records อีกด้วยนะคะ ซึ่งก็คือเงิน สามพัน ล้านบาทอาจจะพุ่งถึง หกพัน ล้าน โอ้โห สุดจัดระดับโลกของแท้ ค่าตัวเลขค่าตัวลิซ่า เซ็นสัญญากับค่าย RCA Records รวยจึ้งเศรษฐีนีไม่เกินจริงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ